ถ่ายกันสดๆเร็วๆนะครับคุณยายตั้งตัวไม่ทันเลย มีเห็ดเผาะครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนมิถุนายนปีสองห้าหกเจ็ดนะครับมาอัปเดตสินค้าป่ากันครับว่าช่วงนี้สินค้าป่าเรามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครับเข้าไปรับชมกันครับสามร้านนี้ ร้านสามใบเถาแห่งมอพุพุโพนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเจเลปาดปองและเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้องไปครับเข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมไปเลยครับไปครับเข้าไปรับชมสินค้ากันเลยครับผมมาครับร้านแรกไปดูร้านยาเกลก่อนเลยครับอันดับแรก โอ้จะจัดร้านใหม่นี่ยาเกล นี่ โอ้โหเดี๋ยวนี้เรียงสินค้าสวยงามไหมครับร้านยาเกลนี่
ลกขน
เนี่ย อ่าอันนี้อะไรเนี่ยหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่ โอ้ครับแล้วก็มีปลาจอมเนาะ จอมกุ้งไม่ใช่ปลาจอมจอมกุ้งโอ้ย ผมนี่ก็พูดผิดเรื่อยเลย ครับผมโหช่วงนี้หน่อไม้ออกเยอะเนาะ
ดอกหลายจ้ะ
ครับผมหน่อไม้เยอะเลยครับอืม นี่หน่อไม้ครับอืมกว่าจะเห็นหน้าแม่ค้าได้แล้วต้อง นี่ ต้องดึงเข้าไปใกล้ครับเป็นช่องเลยนี่หน้าแม่ค้านะครับ
ติ๋มโจอะไรไม่ขาด
อืมอืม ครับผมมีเห็ดเผาะครับมีมันเทียนครับมีอะไรเนี่ย
ก็คุณคม
เห็ดผึ้งขม
คุณคมไม่เป่งหมดแดง
เห็ดผึ้งขม แล้วก็แม่เป้งมดแดงครับ แล้วก็มีขี้เหล็กด้วยเนาะ นี่มีกระบุกอ่าไม่ใช่ครับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อีโลก
อีลอกอีลอกโอ้ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษอีลอกอีลอก มันเทียนครับนี่สินค้าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เห็ดดินเรายังไม่ออกเนาะยายเนาะ
ยางจ้า
เห็ดยังไม่มีนะครับมีแต่เห็ดเผาะนะครับช่วงนี้นะครับเห็ดเผาะกับเห็ดบ้านเรานี่เนาะ ครับผม ไปไปดูสินค้าร้านต่อไปกันเลยร้านยายหมุนนุ่นเราไปต่อเลยครับต่อกันเลย นี่ครับเจ้าของร้านเรานั่งอยู่นั่นคุณยายหมุนนั่น นี่เห็ดเผาะครับช่วงนี้ อืออันนี้ล้างแล้วเนาะยายเนาะ
ล้างแล้ว
อืมขาวใสเลย เป็นตะกินนะ อืมเป็นตะแกง ครับล้างคุณยายหมุนเด้อในกระติกนั่นคืออะไรล่ะคุณยาย
เห็ดเพาะต้มแล้วจ้ะ
เห็ดเผาะต้มแล้วนี่
จ้ะ
บ้า ขอชมหน่อยขอชมหน่อยต้มแล้ว
ต้มแล้ว เลย
พร้อมแกงนะยายเนาะ
หอมแกง้
โอ นี่ครับนี่ครับเห็ดเผาะต้มพร้อมแกง
ชิมด้วย
พร้อมแกงเลย มาแล้วครับมามามาอุดหนุนกันเร็ว เห็ดเผาะต้มพร้อมแกงครับ
นี่แต่ยังมีได้เห็ดยังไม่ออก
ครับผมช่วงนี้เห็ดดินยังไม่มีเนาะ
จ้ะเห็ดดินเห็ดถ่านเห็ดอะไรยังไม่ออกกันเลยรออีกสักวันสองวันเดี๋ยวฝนตกนี่
ครับผม อืมลอยจากวันสองวันเนาะ
ฝนตกยังไงเดี๋ยวสักครู่
ครับ อืมฝนตกสองวันสามวันแล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องครับ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวแอดมินเลยมาทำเนี่ย
<laughs> ครับผมอืม ดอกกระเจียวนะยายเนาะ
ดอกกระเจียว
อืมดอกกระเจียวสวยใช่ นะครับดอกกระเจียว อืม นี่นะครับร้านยายหมุนเด้อ แอดมินมาช่วงบ่ายสามแล้วนะครับสินค้าอาจจะเหลือน้อยแล้วนะครับไปครับต่อกันอีกร้านหนึ่งหนึ่ง
ค่ะเหลือ
ร้านยายทุมครับ นั่น แม่ค้านั่งใส่แว่นอยู่นั่นเรา โอ้วันนี้สินค้าแขวนไม่ค่อยมีครับวันนี้ถ่ายง่ายครับเห็นหน้าง่ายครับสินค้า แขวนแขวนไม่ค่อยมีอ่ะดูสินค้าร้านยายทุมกันต่อเลย นี่อะไรเนี่ยคุณยาย
มียอดมะระ
โอ้ยอดมะละ ครับผมของป่าแล้วนี่เนาะ
จ้ายอดมะระ
ครับผมยอดมะละ เห็ด
เห็ดเพาะ
เผาะครับ
เห็ดเพาะต้ม
เห็ดเผาะต้มครับ
หน่อไม้สับอืม
นี่หน่อไม้สับหน่อไม้ ดิบถุงเนาะ
จ้าหน่อไม้ปอก
แล้ว ครับ
ตะคร้อหวานจ้า
ตะข้อครับ อีลอกเนาะ
จ้าเลย
อีลอกครับ
ตะคร้อหวานจ้า
อืม ครับผม สามร้านนี้นะครับ ร้านสามใบเถาแห่งมมแห่งมพระพุทธโพนะครับนี่ นี่นะครับ มียายทุ่มยายหมุนครับแล้วก็ย่าเกลครับ ถนนทางซ้ายมือที่มานั่นคือมาจากทางอำเภอปะคำนะครับอยู่เทิร์นทาง อยู่เทิร์นทางซ้ายมือนู้นเลยจะเป็นร้านยายตุ๊กกับยายลีนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปยับขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับผม ไปครับเข้าไปชมสินค้าร้านยายลีผมนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ไปเข้าไปดูกันเลย นี่ แม่ค้ากำลังนั่งดูโทรศัพท์อยู่นะครับนี่คุณยายผม <laughs> ถ่ายแบบไม่ให้ตั้งตัวครับ เราชอบลักถ่ายเนาะ
ความรักใครแย่เนาะ
อืมชอบลักถ่ายอย่างเดียวเราชอบขึ้นสดๆเนาะมันจังได้มันเนาะ อ่าสินค้านะครับช่วงนี้นะครับ พริกครับพริกกะเหรี่ยงครับ ตะข้อครับนี่ มีตะข้อเนาะคุณยายเนาะ
อืม
แล้วก็เห็ดเผาะครับ
ค่ะ
นี่เห็ดเผาะเนาะ อ
โอื
ม
้
ถ่ายกันสดๆเร็วๆนะครับคุณยายตั้งตัวไม่ทันเลย นี่เห็ดเผาะครับเห็ดเผาะเห็ดเผาะ ช่วงนี้เห็ดดอกยังไม่ทันมีไหมคุณยาย
ใช่
เห็ดดอกเห็ดดินยังไม่ทันออกเนาะ
ยังยัง้
โอ ยเห็ดเผาะครับ เป็นเห็ดเผาะหนังนะคุณยายเนาะเห็ดบ้านเรานี่เนาะ
หมดหมดหนัง
อืมเห็ดบ้านเรานี่เองครับ อืมมีแบบต้มแล้วก็มีเนาะคุณยายเนาะ
ใช่ต้มก็มี
อืมหอมแกงเลยเนาะ
ลวก ลวกก็มีอันนี้ลวกพร้อมแกง
ครับ ครับ
อันนี้พร้อมทานค่ะ
โอ้ยอันนี้พร้อมทานครับ ชิมสักเม็ดหนึ่งเด้อชิมสักเม็ดหนึ่ง
นี่นี่นี่
ชิมชิมสักเม็ดหนึ่งครับเดี๋ยวชิมให้ดูเด้อ
นี่นี่นี่
อือหือ
มันชิมนี่
หลังกล้องนะครับเดี๋ยวผมถ่ายดูอีกรอบนึง
นี่หรอ
ครับผม
มันก็เริ่มแก่แล้วแหละ
นะ
เพราะว่า
อ่ะไปดูสินค้าต่อไปครับปลาร้าอึ่งหรืออึ่งปลาร้านะคุณยายเนาะอยู่ในนี่เนาะ
ล้าอึ่งหรือล้าอึ่ง
ล้าอึ่งล้าอึ่งอึ่งล้า
อึ่งล้าค่ะ
ล้าอึ่งล้าเดี๋ยวปิดฝาแกก่อนเด้อพี่น้อง
ดูไหมดูไหมดูไหมตัว
ล้าอึ่งอึ่งล้า
ดูไหมดูไหมดูไหม
ออกไหม
ออก
มือไม่ว่างมือไม่ว่างคุณยายบอกมือไม่ว่าง นี่
นี่
อ๋อ
ไหน กำลังหอมเลยเปรี้ยว
กำลังหอมหอมจริงด้วยเลยครับเนี่ย
หอมเปรี้ยว
ล้าอึ่งอึ่งล้าเนี่ยโอ้ย
ตัว
หอมข้าวคั่วหอมไม่ได้กลิ่นขึ้นมาเลยเนาะคุณยายเนาะ
ส้มแล้ว
อืมเป็นตัวเนี่ย
จะกินเนี่ย
ไม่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 กล้ากินหรอกครับ ไม่กล้ากินดิบหรอกครับต้องไปทำให้สุกก่อน อืม
โอ้โห อย่าคุยมันมาก
อืม เป็นถุงแล้วก็มีครับมีกระบุกครับนี่ กระบุกมะนาวบ้านเราครับ อ่า โอเคครับเดี๋ยวไปดูสินค้าร้าน ต่อไปเลยครับผม เอาทีเผลอนี่แล้วเล่า จะเป็นร้านที่แอดมินจะประจำอยู่นะครับผ่านไปผ่านมาแวะมาซื้อไข่ได้ครับร้านพี่ชายแอดมินเองนะครับ อยู่แยกบ้านตะกุดตะสานะครับไป อำเภอละหารทรายครับนี่ครับ ตรงขึ้นไปนั่นมาไปอำเภอละหารทรายเนาะแล้วก็จะป้ายเข้าบ้านนะครับมีบ้านหนองทะยูงหมู่ที่สิบเอ็ดครับ บ้านตะกุดตะสาหมู่ที่สองครับแล้วก็บ้านหนองไทรนะครับ โอเคนะครับท่านไหนผ่านไปผ่านมานะครับตรงแยกบ้านตะกุดตะสานะครับแวะมาอุดหนุนด้วยเด้อร้านพี่ชายแอดมินเองนะครับ เดี๋ยวช่วงเห็ดออกก็เยอะก็มาเจอแอดมินที่นี่ได้ครับไข่เป็ดไข่ไก่ครับผม นี่ครับอยู่แยกบ้านตะกุดตะสาเลยตอนนี้ลูกค้ากำลังแวะซื้ออยู่นะครับนี่ลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกันเรื่อยๆครับนี่ครับรถที่ไปนั่นเข้าอำเภอนางรองนะครับนี่ครับมหาพินะนะครับบ้านตะกุดตะสาแยกบ้านตะกุดตะสาครับนี่ตอนนี้กำลังบรรจุไข่ลงถุงนะครับไข่มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ครับ